ฮือฮาทั้งจังหวัด หญิงแต่งหญิง จัดงานท่ามกลางสายตาญาติๆ พอเห็นหน้าเจ้าสาวทั้งคู่ เซอร์ไพรส์มาก ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตแห่แชร์และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า มนต์เสน่ห์อำเภอวิเชียรบุรีไม่ธรรมดา ต่างชาติมาแต่งงานกับหญิงไทย เช้านี้งานแต่งงานระหว่างหญิงรักหญิง ที่ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันเป็นจำนวนมาก เพราะสาวทั้งคู่นั้นหน้าตาคล้ายกันอย่างกับฝาแฝด ชาวเน็ตลั่น นี่แหละเนื้อคู่จริงๆ เอาเป็นว่าหน้าตาจะเหมือนกันขนาดไหนนั้น ตามไปชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ